ตรวจชายแดนแม่สอด ประเมินผลตัดไฟตัดเน็ตโค่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กองทัพบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นำโดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก และพลตำรวจเอกธัชชัยปิตะนีละบุตรจเรตำรวจแห่งชาติ เพื่อตรวจสอบผลกระทบจากมาตรการตัดไฟตัดเน็ตจำกัดน้ำมัน ตามนโยบายกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของรัฐบาลไทย พลตำรวจเอกธัชชัยระบุว่ามาตรการนี้สร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ โดยฝ่ายกองกำลังเมียนมามีท่าทีร่วมมือมากขึ้น ทั้งการช่วยเหลือเหยื่อส่งกลับประเทศ และการกดดันให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกจากพื้นที่ พร้อมกันนี้ยังขอความร่วมมือประชาชนฝั่งเมียวดีและแม่สอด ปิดช่องทางหลบหนีไม่ให้คนร้ายซ่อนตัวในโรงแรมหรือห้องเช่า
ของ
เพื่อไม่ให้กลุ่มอาชญากรเหล่านี้
สินค้าหลักอันดับหนึ่งที่ผ่านมาก็คือ
มีที่ยืนอีกต่อไป
ที่ส่งออกไปคือน้ำมัน ที่เป็นเข้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าการเกษตร
กองทัพบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยืนยันจะเดินหน้าปราบปรามอย่างเต็มที่ ตามนโยบายของรัฐบาลและเพื่อการรักษาความมั่นคงรวมถึงความปลอดภัยให้แก่ประชาชน จนกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะหมดไป